อะดุกอะดิ ทำได้ เฮ้ยพี่แชมป์มันถ่ายให้เดี๋ยวก่อน เพื่อนของฉันนั้นคือเธอนี่นะวันหนึ่งมีสัตว์อยู่สองตัว ตัวแรกชื่อกระต่าย เฮ้ยมันขึ้นอืดไว้ท่าเนี้ย
ถ่ายช้อนถ่ายช้อน
ตัวหนึ่งชื่อกระต่ายอีกตัวหนึ่งเป็นเต่า
หันหน้ามาดีๆ
หามาดีๆ no
อาหารจริง
เขาไม่ได้ถ่ายตัวเองเขาถ่ายครูติ๋ม
เต่า เต่ามีขากี่ขาเต่าอ่ะ
ลุงแชมป์ถ่ายป้าติ๋มลูก
สี่ขากระต่ายมีขากี่ขา
อ๋อ
กระต่ายก็มีสี่ขาแต่เวลามันกระโดดอ่ะ
ถ่ายแล้วลูก
มันเป็นสัตว์สี่ขาแต่กระต่ายเนี่ยโดดเร็วมากกระโดดไวเต่าก็จะคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมช้าวันหนึ่งกระต่ายมันเห็นเต่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เต่า
เรื่องอะไรนะ
กระเต่ากระต่าย
เออ
วันหนึ่งกระต่ายมันก็เห็นกระเต่าเห็นเต่า เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมกระต่ายก็บอกเฮ้ย เจ้าเต่า เจ้าน่ะเดินช้าเหลือเกิน เต่าบอกถึงเราเดินช้า แต่เราก็ ถึงจุดหมายทุกครั้ง เต่าง่วง บอกถึงเราเดินช้าแต่เราก็ถึงจุดหมายทุกครั้งทำไมล่ะ เราเดินช้ามันไปหนักหัวใครล่ะ ไอ้กระต่ายก็บอกเฮ้ยเจ้าเต่า เอางี้มาแข่งกันดีไหม เต่าบอกได้ถึงแม้เต่าจะเดินช้าแต่จะเต่าเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไร มีความ เย่อหยิ่งในตัวเองมีเกียรติของตัวเองก็บอกก็ได้ เต่าก็บอก <laughs> สบาย เอ้ไม่ใช่เต่าบอกสบายกระต่ายมันก็หัวเราะ ก็เริ่มไปอยู่ที่เส้นชัย ก็ให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมาเป็นสักขีพยาน กระต่ายก็โดดเลยตุ้ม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 หันไปมองโอ้โหไอ้เต่ายังคลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่เลย แต่นี้ลมพัดมาเย็น เย็นมากเลยกระต่ายบอกโอ้ยไอ้เต่ากว่าจะมาถึงตรงนั้นนอนดีกว่านอนรอกระต่ายก็นอนกอดอกใต้ต้นมะพร้าวนอนรอ หลับ หลับ
หลับเองเลย หลับไปแล้วป้าติ๋มหลับไปแล้ว
แต่ว่ากระต่าย เต่าก็ค่อยๆเดินผ่านกระต่ายกระต่ายก็นอนกลน เต่ามันก็เดินผ่านไปกระต่ายก็ยังหลับอยู่ สักพัก มะพร้าวร่วงเลยตุ้ม กระต่ายตกใจตื่นเอ้ย หันไปมองไอ้เต่าเอ้า มันหายไปไหนวะ มองไปตรงที่เหลืออีก2 ก้าวถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ กระต่ายก็วิ่งอยู่แล้ว มาไม่ทันแล้ว กระเต่าเข้าเส้นชัยไปเลยเต่าเข้าเส้นชัย กระต่ายมันก็โอ๊ย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่ควรทำไมคะ เยาะเย้ยถากถางผู้อื่น ต้องไม่ประมาท ผู้อื่นนะ เต่าเลยชนะเลยถึงเดินช้าแต่ชนะเต่าทำไมมีความพยายามมีความมุมานะมีความพยายาม ถึงแม้กระต่ายจะกระโดดเร็วกว่าแต่เต่าก็ไม่สนใจเต่ามานอนกระต่ายนอนไงลูก
ไหนกระต่ายทำท่ายังไง ไหนกระต่ายทำท่ายังไง
ไหนกระต่ายทำท่าไงลูก
ทำท่ายังไงทำท่ากระต่าย เต่าทำท่ายังไง
เต่าดูเนี้ย
เต่ายังไง เอาเสียงร้องดีกว่า ถามปุ๊บ
เต่าปั๊บ
ถามปุ๊บ
เต่าปั๊บ
อันนี้ถามปุ๊บ เดี๋ยวเร็วถามปุ๊บ
ทำเสียงนะ ดูซิว่าหนูทำได้ไหมนะว่าเสียงอะไรนกร้องไง
ช้าง
นกร้องจิ๊บจิ๊บช้าง
ช้าง ม้า
มา
วัว
หมอ
ควาย
ควาย
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นก็นะ
มังกรโคโมโด สลาแมนเดอร์
ป้าติ๋มเป็นหลาย